ถามจริง ถามจริงจริง ใครจะลงก็ลงนะ ผมไม่ลงแล้วไอ้ตึกเทผมเนี่ย
เราเลยได้นะ
มุมแม่งเล่นยากเกิน <laughs> ตรงไหนอะ น็อก ซ้ำ มีคนยิง มีคนออกกระสุน ลุย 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 ลุยครับ มีคนออกกระสุน นั่นไหนเห็นละ
มันหนีเพื่อนไอ้เหี้ย
อืม ไม่น็อก หายเม็ดเดียว ไม่ยิงไม่โดน
อะไรกูเดินไล่มึงอะไรเหี้ยเด็กเหี้ย
คมเกิน คมเกิน วันนี้เปิดเอี้ยวเล็งไหมไม่เปิดครับ ผมแตะเอานะ โกโก้โก้คิวเลอร์คิวเลอร์ตอนนี้มันอยู่คนเยอะ หากระสุนสักหน่อย
เนี่ยเราของแต่งเลย จะซ้อนกันสองฝั่งอะเผาด้วยนะ
มีคนระเบิดข้างบน ระเบิดลงถ้ำเหรอ จะให้ตรงที่วิ่งอัตโนมัติไปอยู่ข้างๆทำยังไงทำไม่เป็นนะครับผมไม่เคยปรับเลยผมยังไม่รู้เลยว่าทำได้หรือเปล่า ผมไม่เคยปรับปุ่มอ่ะไอ้วิ่งอัตโนมัติอ่ะ ผมเคยแต่ปรับปุ่มเดินอย่างเดียว ผมวิ่งอย่างเงี้ย ผมไม่เคยปรับปุ่มแบบ งี้เหรอ ไงอ่ะ ไม่ได้นะมันได้ตรงๆเลย เสียงระเบิดดันสนั่น แต่ไม่มีใครเลย What happened วันจีก่อนเธอนี่เขียนถ้าที่ดูมาคน <laughs> อุกะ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  ใช่ครับเห็นว่าอยู่ข้างๆมันน่าจะบักป่ะ ไม่ผมผมทำไม่ได้นะดูดิเห็นปะ เห็นปะทำไม่ได้เอาตรงๆมันน่าจะบักอะ อ๋อสมมติจังหวะอย่างนี้จะอยู่ข้างๆเหรอ
ลูกกระสุนหมดแล้ว
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ผมเดินเนี้ยมันอยู่ข้างๆผมไม่เคยปรับเลย
ไม่มีคมเลยว่ะนึกว่าจะเก่งเยเค แบบไหนก็เก่งสำหรับพี่หรอกครับ
อู้
แบบไหนถึงจะเก่งสำหรับพี่บอลหรอครับ
ใช้ขับรถอะไรเล่น iPhone สิบเอ็ด Pro Max ครับ ทำไปเพื่ออะไรครับ คืออะไรครับ ทำไปเพื่ออะไร จังหวะยิงไกลๆยิงปุ่มฝั่งไหนครับ แล้วแต่แล้วแต่จังหวะ ไม่ทำบุหรี่แล้ววันนี้ คำถามแปลกๆนะ ผมว่า ผมเล่นเกมครับ ดูช่องด้วยก่อนพิมพ์
สวัสดีครับฟิว
ชุดนี้มาจากไหนแล้วครับ เอามา มันเปิดมาให้สุ่มกล่องครับ ก็เลยไปสุ่มมา
เยอรมัน
อุ้ย มีคนสโมก เปล่าครับที่เขาถาม อ๋อ ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันช่วยอะไร ฮิวตัวเองยังไงครับ <laughs> ปั๊มยาครับ <laughs> มาหน้าบางคนเลยตอนนี้ยังมีให้สุ่มอยู่ไหมครับ มีครับ มี มีใครค้ำบ้างนะ อู้ล่ะ ก่อสร้าง ปุ่มเดินเล็กใหญ่ต่างกันไหมไม่ต่างครับ ดีครับอยากมีเพื่อนในเกมวันนี้ต้องกด supporter ครับ รับสมัครลูกศิษย์ครับ <laughs> ผมไม่มีลูกศิษย์นะ ออกง่ายไหมครับออกไปกี่สองพัน ยู ซี ครับผมถามหน่อยพี่ ผมขอรับผมพี่เบียร์แล้วทีนี้ผมเอาไปสนามขึ้นว่าเราหมดอายุสักอย่าง อ๋อโค้ดหมดอายุครับ ผมเล่นแบบนึงครับผมยังไม่ได้อ่านเบนนะ ต้องใจเล่นก่อน คนมันเยอะ
ก็สักพักหนึ่งมันก็
จุดแรกยิงไม่โดน
หนูแม่งเก่ง ทำกล่อง ไม่มีทั้ง แบบ แล้วมาจากจีน แล้วมาจากจีน ร้อยหนึ่งป่ะหรือว่าอะไร มันมันมัน
โอ้โห มาไม่ให้เสียงกันเลย มาเป็นแก๊ง
ไม่เก่งอะไรไม่รอเนี่ย
กี่ตัวตัวเดียวปะ
ปวดหัวไว้เครียดลงมาเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
บนดาดฟ้า
ตายรัวๆ
วงมาแล้วนะ ไม่ออกจริงนะ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เป็นไรอ่ะ จะอยู่ใจโลก็สั่น
เป็นเลือดเปล่า แหมแหม
เอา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  ตายไฟแล้วน่ะ เอา เมื่อกี้จอไอ้นิ้วมันไปโดนจอเรียบร้อยเลยเป้าผมสะบัดเลยเกือบ